B612 นะครับ วิธีเปลี่ยนภาพนิ่งนะครับ ให้กลายเป็นภาพการ์ตูนนะครับ เราจะใช้แอปตัวนี้ครับ B612 นะครับ มีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดรูปเล่นกันเลยครับ กดเปิดเลยครับ เปิดมานะครับ มันก็จะให้เราเลือกรูปภาพนะครับ เพื่อนๆไปที่ Edit นะครับ เลือกรูปภาพมาได้เลยนะครับ ผมเปิดรูปนี้นะครับ ทีนี้ครับมองหาคำสั่งด้านล่างนะครับ มันจะใช้คำว่า Effect นะครับ กดเข้าไปเลย Effect ทีนี้ครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์มากมายนะครับ แถบด้านบนครับ เราเลื่อนไปตรงคำสั่งการ์ตูนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ครับมันก็จะมีคำสั่งการ์ตูนที่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอให้เราเลือกใช้มากมายนะครับ อ่ะผมลองกดให้ดูครับปุ๊บนี่ครับ น่ารักมากๆครับแหมการ์ตูนครับน่ารักไหมครับ ค่อนข้างน่ารักนะครับลองดูอีกอันหนึ่งปุ๊บโอ้แจ่มเลยครับ แจ่มเลยครับเพื่อนๆแจ่มเลยครับ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูครับ ถ้าชอบก็กดถูกครับ แล้วก็กดบันทึกด้านบนขวาได้เลยจ้า โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับ